ดูเพื่อน เอาภาพสวยๆมาดูชีวิต original ที่ประเทศอิตาลีชีวิตในน้ำ เขา เมืองท่องเที่ยวนะ เวนิส นะคะ ชีวิตในหาทำมาหากิน ใน น้ำพวกเราอยู่บนบก เขาบริการ นักท่องเที่ยวเนาะทำทุกอย่างค้าขาย ขนส่งทางน้ำ เรา อยู่บนบก เห็นไหมทุกซอยของเขาซอย ขับเรือใช้ เรือเล็กๆบริการ นะคะเมืองสวยงามเมืองเก่าแก่ นักท่องเที่ยวเยอะ นักท่องเที่ยวเยอะมากแต่เป็นตึกราบ้านช่อง เก่าแก่กี่พันปีไม่รู้เนาะ ตึกเก่าแก่ ชีวิตเขายัง เห็นไหม <laughs> ร้องเพลง นี่แหละที่พวกดาราไปถ่ายในเรือเขาก็จะเล่นดนตรีพานักท่องเที่ยว เราก็ลงเรือไปตามตอกตามซอกตามซอยชม ชีวิตลำบากโอ้ดีแล้วที่พวกเราได้ใช้ชีวิต บนบกนะคะแต่ เนาะแต่ละประเทศแต่ละเมืองมันก็เลือกไม่ได้นี่ original จากเมือง เฟเนดิก เฟเนดิกก็ภาษาอังกฤษก็นั่นแหละเวนิส เวนิส นะดูสิ ประดับประดาเรือบริการ tourist ตึกราบ้านช่อง นักท่องเที่ยวเยอะมาก